ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับ ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ตรงนี้นั้น เดือนแรกของปีนะครับ เปิดศักราชมาต้องบอกว่า นับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราจนไปถึงวันที่สิบห้ามกราหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปอย่างใจของชาวลัคนาราศีตุลเอาซะเลย เออ ข้อที่หนึ่งตามรอบวงโคจรของดวงดาวนั้น เรื่องการงานมีโอกาสจะเลื่อน มีโอกาสจะเลื่อนไม่เป็นไปอย่างใจที่คิด อาจจะตกลงกันไว้ดีลกันไว้แล้ว แต่ไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ พูดง่ายๆคือมันมีโอกาสชะลอหรือว่าเลื่อนออกไป กรณีที่สองชาวลัคนาราศีตุลการเงิน นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนออกไปเช่นกัน มองเผินๆเห็นดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปเป็นเกษตรอยู่กับดาวมฤตยูเอ๊ะดูเหมือนจะดี แต่ความหมายทั้งหมดถ้าเราอ่านกันจริงๆจากหน้ากระดานทั้งหมดของชาวตุลแล้วนั้น มีโอกาสที่งานและเงินจะเลื่อนทั้งสองอย่าง ฉะนั้นวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมไม่แฮปปี้เอาเสียเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุล อย่ากันนั้นเลย <laughs> ฮ่าเออ พอผ่านเข้าช่วงวันที่สิบหก สิบหกจนไปถึงวันที่ยี่สิบช่วงนี้อาจจะมีการคุยหรือการดีลอะไรกันใหม่ๆอาจจะเป็นการคุยกันเรื่องเดิมแต่เอาจะเอามาตกลงกันใหม่ก็ได้ นะครับแล้วก็พอผ่านเข้าไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด ก็จะเริ่ม นะครับมีอินคัมเล็กๆน้อยๆเข้ามา แต่ภาพโดยรวมๆเนี่ยผมมองดูแล้วของชาวตุลเนี่ยเดือนเนี่ยแม่งหงุดหงิดกับเรื่องงานและเงินแทบจะทั้งเดือน ไปดูเถอะมีอันจะต้องเลื่อนนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ชาวตุลนั้นลัคนาตุลนั้นหงุดหงิดไม่น้อยทีเดียว นะครับ ช่วงจังหวะที่ต้องระวังที่สุดในเรื่องของการเงินคือช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้า สิบเอ็ดถึงสิบห้ามกราคมเงินทองต้องระวังดีลอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเรื่องคู่ครองนะครับต้องบอกแบบนี้ว่า ใครที่ยังโสดอยู่ช่วงเดือนนี้ชะตาจะเล่นตลกไปถูกอกถูกใจเอาคนที่มีเจ้าของเข้า หรือแปลกกว่านั้นคือเขามาชอบเราเราอาจจะมีคู่อยู่แล้วแต่เขาก็อยากที่จะมาชอบมาทุ่มเทอะไรให้กับเรานี่คือความแปลกประหลาดของชาวลัคนาราศีตุล แต่ว่า คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงเดือนนี้ระวังความสัมพันธ์ระวังจิตใจตัวเองอ่ะคู่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกแต่ช่วงเดือนนี้มันเหมือนกับ จู่ๆแม่งนึกอยากจะนอกใจคู่ของคุณขึ้นมาหรือมันมีอะไรมาเย้ายวนทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับตะบะจะแตกไอชิบหายเออเหมือนกับมีคนเข้ามาแล้วทำให้เราเองรู้สึกไขว้เขวอยากได้ก็อยากได้กลัวคู่เราจะจับได้ก็กลัวเออนี่แหละนี่คือนัยยะสำคัญของลัคนาราศีตุลในเรื่องความรักโถไอ้ควายเอ้ยเออนี่แหละชาวลัคนาราศีตุลไปดูให้ดีนะ ดาวที่เดินแบบเนี้ยดาวเจ้าตัวคือดาวศุกร์โคจรไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์แม่งเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูอยู่แล้ว เออแล้วมันจะทำให้มีเรื่องจุกจิกใจเรื่องความรักอะผมก็ดูจากดาวแล้วมันหนีไม่พ้นที่จะมีคนเข้ามาอยากจะมาชอบพอกันอยากจะมาแอลกันอยากจะมาเขาเรียกว่าเออคบกันแบบฉาบฉวยก็เอาเอออาจจะจัดไปสักทีสองทีอะไรก็ไม่รู้ละหรืออาจจะยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าแม่งก็เกี่ยวกับเรื่องรักใคร่ๆเรื่องทางเพศนี่แหละเว้ยเออ <laughs> ขอให้ชาวตุลโชคดีละกันบอกก่อนนะเดือนนี้จุกจิกหลายๆเรื่องแก้ไขปัญหาไปทีละเรื่องอย่าไปเปิดศึกหลายด้านผมว่าเรื่องความรักเบรกได้เบรกไม่ฉะนั้นแล้วจุกจิกใจชิบหายขอให้โชคดีนะครับสวัสดี ฮ่าฮ่า ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 